แต่ทีนี้มึงมีเจโตปัญญาวิมุตติเหมือนกันไงไอ้ตัวสติยังอ่อนไงไอ้ตัวปัญญามันแข็งกว่าไงมึงดูแบบปัญญาแข็งกว่าไงแต่ของกูนี่เสมอกันสองตัวไงสติปัญญามันพุ่งไปไงตอนจังหวะที่กูเห็นน่ะ จังหวะที่กูเห็นน่ะถ้าเราเห็นไอ้ตัวมโนตัวนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่ามโนตัวโตๆนะ ตัวนี้เรียกว่าวิชาสามไง เข้าใจไหม อันนี้วิชาสามไง ถ้าไม่แยกกับตัวมโนวิญญาณออก ตัวเนวนาสัญญาเนี่ย อันนี้เรียกว่าสัตว์จุติไปเกิดไง นี่วิชาระลึกชาติอยู่ตรงนี้ด้วยไง เข้าใจไหมครับ มีวิชาสามไง ทำไมก็บอกว่าวิชาได้วิชาสาม ส่วนอาสวักขยญาณในวิชาห้าไง ส่วนออกนอกโลกที่กูบอกมึงไง ตอนกูหลุดไปไงอะ กูบอกกูออกนอกโลกว่ะเพื่อน มันนักวิทยาศาสตร์ทำไมมันต้องใช้จรวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมเราออกแบบกระแสจิตนอกโลกได้วะ อันนั้นเรียกว่าญาณอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ กูเพิ่งเข้าใจ มึงเข้าใจยัง เพิ่งเข้าใจไง ปัญญากูก็เต็มรอบแล้วไงทีเนี้ย เข้าใจไหม เต็มรอบเลยแหละเพื่อน